ค่ะนี่คือพี่นินเป็นเพื่อนบ้านแล้วก็
สวัสดีค่ะ
ก็คือเป็นประธานของหมู่บ้านตรงนี้ค่ะก็คือที่ปลูกเนี่ยมีหลายคนถามหนูค่ะพี่นินว่าปลูกได้เลยเป็นเป็นของส่วนกลางอะไรเงี้ยก็บอกแล้วว่าขออนุญาตนิติแล้วก็ทางประธานหมู่บ้านแล้วนะคะ
ก็สวยงามอะค่ะปลูกก็สวยงาม
ก็ สวยงามแล้วปลูกแล้วสวยงามพี่นินบอกว่าปลูกได้คุณสุแต่ว่าให้สวยงามวันนี้พี่นินจ๋า
ชื่นชม ค่ะ
อ่า หนูจะตัดแล้วนะคะ
โอ
เนี่ยพี่พี่นินดูค่ะ
้
เดี๋ยววันนี้หนูหนูตัดให้พี่
สวย สวยจริงๆเราไม่คิดเลยว่าจะผลิตผลสวยขนาดนี้แล้วเร็วมากเลยเห็นคุณสุนั่งทำยังว่าเออ
จะได้กินไหมอะไรเงี้ย
เหมือนสนุกนะแต่กลับกลายเป็นว่าไม่ใช่สนุกอย่างเดียวนะได้กินด้วย
ได้กินเดี๋ยววันนี้หนูเอาให้พี่นินกินนะคะ
อ๋อขอบคุณค่ะสองลูกพอ
เพราะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ค่อยไอ้นี่ เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวให้เดี๋ยวพี่นินเขาอยากได้เฮ็ดไอ้นี่เลยลูกถ้าเฮ็ด ไอ้ทองออกนะ
ค่ะ
ไอ้นี่ทองออกอ่ะเดี๋ยวเอาให้พี่นินอยากแกอยากลอง
อันนี้ต้นอะไรคะเนี่ย
พริกขี้หนูครับพี่
โอ้โหใบทำไมแข็งแรงขนาดนี้
เนี่ยพี่ดูดิกำลังออกเม็ดเต็มเลย้
โอ
เอออันนี้จะเลือกลูกสวยๆให้พี่นินเอาไปกินค่ะปลอดสารกัดนี่พี่นินเอ้ย
อืม
อยากจะบอกว่ามันกรอบมากหวานมาก นี่ค่ะทุกคนอืม นะคะนี่มาดูลูกนี้พี่นินดูดิ
โอ้โห
นี่แล้ว แล้วผ่าออกไปนี่ก็คืออ่อนเลยนะพี่นิน
เร็วมากเลยอ่ะ
จ้ะ เนี่ยค่ะเราตัดไปเดี๋ยวมันจะออกมาเรื่อยๆ
ดีใจจังเลยค่ะว่า
ค่ะ
ทำไมมือเย็นขนาดนี้มือดีดี
ผักปลอดสารพี่นินระวังตก
ค่ะ
พี่นินดูลูกสองลูกนี้
อือหือ
ว้ายดูนี่ก่อนนี่อย่าผ่านอย่าผ่านเออ
มันแอบมันแอบ
เออมันแอบมันซ่อนอะ มะเขือซ่อนค่ะคุณดูลูกละ โอ้ยนี่ แล้วดูนี่ซูมมาลูกสาว อืมเห็นไหมฮะ พัวพัวพัว อืม ปลูกอย่างนี้สวยงามแล้วได้กินด้วยนะพี่นิน
เนี่ยมะละกอก็โอ้ยหน่อย
มะละกอต้นเตี้ยนะพี่แล้วเดี๋ยวมันจะดกมากแล้วมันจะสวยมากเลยอันนี้ยังไม่ค่อยนี่
เหรอ อืม
อ่อนเกินไปพี่นินระวังตก โอเคเดี๋ยวพี่นินเอาไปกินเลยอันเนี้ย เอาไปเลย
ไม่ค่ะ
ไม่ไม่เอาไปเลย
พี่อยู่กันแค่สองสามคนเองขอแค่นี้พอเอาเอาลูกนี้ไปสามลูก
ไม่เป็นไรนี่เอานี่
นี่โอ้โหสุดยอดเลยโอ้โ
นี่เอาไปเลย
สวยไหมคะพี่นีน
ห สวยจริงๆอ่ะ
แล้วกินแบบปลอดสารกินแบบสบายใจ
ปลอดสารนะพี่
อืม
เลย
สวัสดีครับ
อันนี้
สวัสดี
ลูกชายมารับแล้ว
อันนี้คือใส่อะไรรู้ไหมคะ ใส่ใจ
เอ๊ใส่ใจ
อืม อะไร
คุณสุ
ใช่พี่
นะพี่นินพี่นินขออีกรอบ
แกใส่ใจจริงๆดูแลหมดเลยอุ๊ยขอบพระคุณมากนะคุณคุณสุ
พี่นินเอาไปเลย พี่นินเอาไปเหอะทั้งหมดนี้แหละไปเถอะ
พอแล้ว เอาอีกงก
ไม่ไม่เอาไปเอาไปเลยหนูกินทุกวันเอาไปเนี่ยแหละ
เดี๋ยวจะขึ้นรถละเดี๋ยวไปส่งหลาน
เดี๋ยว อ่านั่นเนี่ย เอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวฝากใส่ถุง
อ่าฝากจะถุงเดียว
ได้ค่ะได้ได้
ฝากไว้
นั่นไว้ให้โอเคพ่อบ้านติดกันขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้มาเข้าเฟรมด้วย ไม่เป็นดารา ถ้ายอดพุ่งกระฉูดนี่ต้อง รบกวนอีกนะ ทุกคนค่ะเนี่ย แค่นี้ก็ได้เวลาหนึ่งแล้วนะ
จ้ะ หายคลางแคลงใจแล้วเนาะเรื่องปลูก
โอเค